สวัสดีครับ ช่องพ่อน้องหมิวลำเพลิน show official มื้อนี้พามางานงานงิ้วจังหวัดร้อยเอ็ดครับ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ โอ้ คนยังหลายอยู่ครับจักทุ่มแล้วนี่ นี่ครับ เมื่อกี้พาเพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี อยู่ อยู่นี่แหละครับ อยู่แถวๆข้างหลังนี่ล่ะ ฮ้องไห้ใส่งานงิ้ว ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ถ่ายเดะเพราะว่าเพิ่นย่างตลาดอยู่ ก็เลยลอยถ่ายก่อนตอนนี้ ครับผม เบิ่งบรรยากาศ
เอาสอง
น้องหมิว หมิว เอ้า โอ้ย ลืมเอาเงินมานำ พ่อว่าสิเบิ่งหมวกจ็อกกี้ หมวกจ็อกกี้ <laughs> หมวกจ็อกกี้แหมคือเท่แท้วะ
เป็นแบบใด อิหยังจั่งใด
อืม หมวกจ็อกกี้
ใส่อันใด
สีใด สวยเดะล่ะน้องหมิว เป็นไหมพรม
เฮ็ดแอปบ่
อืม เอาสวัสดีกันว่าหั้นพ่อลอยถ่ายเด้
สวัสดีค่ะพ่อ
อืม
พ่อเขาบ่
โอ้ถือเอากันนะนี่
จักบาทใบละจักบาทใบละเท่าไหร่คะ
ถือเอากัน บ่เห็นบ่
อุ้ยปวดร้องมันก็ปวดร้อยแค่ระเบิดแล้ว เฮ้ย
อืม โอ้แพง แพง แพง แพงบ่ มันเนื้ออ่อน
เดี๋ยวค่อยกลับยางกลับมาเบิ่งเจ้าของร้าน
อืม ไปย่างไปเบิ่งกัน อืม มันเป็นเนื้อผ้าบ่นั่นปานใดน้องหมิวมันผ้าบาง มันบ่งาม เมื่อกี้ แต่ว่าทรงงามอยู่แต่ว่ามันมันเป็นมัน พอเบิ่งมื้อนั้นอยู่พัทยานั่นอันละแปดสิบบาท งามอยู่เดะ
เพราะว่าอันใดดิ
จักแหล้ว เดี๋ยว หือ อืม
เขาบ่เขาบ่เพราะว่าอันใดงามเราเลือก
พ่อบ่ทันรู้คือกันล่ะว่าอันใดงาม นี่บ่เล่นสีแบบนี้บ่ดีติน้องหมิว
ใส่ร้อยยี่สิบห้าพอเอาไปเปลี่ยนดิ เปลี่ยนได้ไหม พี่ถึงเอาร้อยยี่สิบห้า
อืม สีแบบนี้เด้น้องหมิว นี่จังซี่ไหม
อุ้ย
นี่ไหม
เชยแห้งแล้วลูกนะ
นี่ครับภาพบรรยากาศ จ้ะ อืม อืม ใส่มากันนะหาหน้ามาเบิ่ง เออเอา
คอมเมนต์มา
บ่ต้องคอมเมนต์นะวันแพทย์ประจำตำบล อืม อืม อืม
คอมเมนต์ดิ
อืม
เข้าไหม
เข้าอยู่
อืมแต่ว่าเขาอยู่
เก็บภาพข้างๆกันนะ จักบาทลูก
ได้แล้วนะ
จักบาท
ร้อยห้าสิบนะ
อืม
เจ้าหน้าที่เหรอนี่อ๋อคือถ่ายตำเนี่ยถ่ายยัง
ส่วนนี้มันทะลุใส่นี่
ไม่ชุด แบบลับเบิดนะ โคมฮาร์ด
อืม
โคมฮาร์ด
หือ
ไม่อยากหัวนะ แบตระเบิดซื่อๆเด้อบ่สั่นเด้อ
หัวใส่คอใส่เอวมีหมดนะ
หาหม้องชาร์จแบตให้ดิใส่แว่นเลยแว่นใหม่นะปกติบ่ใส่แว่นแต่ว่า
หมิว ออกทางนี้เลยนะ
อ๋อจะออกเลยเหรอเรายังไม่ไปซอยอีกสองซอยเลย
บ่ไปดอกมันไกล
อ๋อห้องสู้เลยแม่น้องที่หลานรู้จัก
ฮะอืม
แม่น้องที่รู้จัก
โอ้ยรถใหญ่ก็ได้แฮ่งซด
น้องน้ำหวานไหม
หือ
พ่อกลับไปทางพุ่น
อ๋อๆๆๆๆ
อีกสองเลยสองซอยเราต้องไป
ๆเหรอ
ออกบ่มันตลกบ่
อืม
ตลกบ่
อ๋อ
อืม
เราต้องไปถ่ายคู่กับพี่น้ำหวานเด้อ
อ๋อ
น้ำหวานสุปรีดา <chuckles>
โกโก้ลาวาไหมคะ
ที่จริงหมวกตัวนั้นมันก็บ่แพงเดะน้องหมิวแต่ว่ามันเป็นเนื้อผ้าบางๆเนาะพ่อก็เลยว่ามันมันราคามันสูงอยู่มันแพงอยู่แต่ต้องไปเบิ่งให้มันสีหนาๆกว่านี้จักหน่อยไหมเพราะมันเดี๋ยวมันหนาวอื้อฮือ
หวาน
เอ้าปิดคลิปให้แหน่
แต่คือรู้สึกว่าหลับตลกว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดคลิปให้หน่อยนี่ครับมื้อนี้ได้พาลูก
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะหนูขอเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะพ่อพ่อแม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเราพ้อกันคลิปหน้าค่ะคนแนมหลายแรงตอนนี้
อือ